สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่อง อธิภัทร นนทะภานะครับ ในวันนี้ในช่วงนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้าครัวเช่นเคยนะครับ เรามาดูครับวันนี้นี่ครับได้ ซี่โครงหมูนะครับ เมนูเมื่อสักครู่จะเป็น ต้มยำต้มแซ่บซี่โครงหมูใส่ใบมะขามอ่อน นะครับ ส่วนตอนนี้ก็สิเป็น นี่เราเอาเราเอาแตะเนื้อมันได้ซี่โครงหมูนี่สีอ้อมครับ เป็นเมนูแกงอ่อมซี่โครงหมู เรามาดูว่าจะใส่อะไรนี่ครับ แกงอ่อมซี่โครงหมู ใส่บักฮุงครับมะละกอ ภาษาอีสานคือเอิ้นว่าบักฮุงนะครับนี่บักฮุงเด้อภาษาอีสานคือเอิ้นบักฮุง นะครับ ภาษาไทยภาษากลางเรียกมะละกอนะครับ โอเคครับ พาพยาป๊อกป๊อกนั่นแหละครับโอเค เรามาดูว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับท่านผู้ชม นี่เราก็จะตำเครื่องแกงนะครับท่านผู้ชมครับ เครื่องแกงก็จะมีหอมนะครับ เอาหอมลงไป พริกแห้งครับท่านผู้ชม พริกแห้งพริกสดได้ทั้งนั้นแหละครับ ตะไคร้ครับท่านผู้ชมครับ ตะไคร้ โอเคครับ ตะไคร้หัวคิงไข่ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าหัวคิงไข่หัวคิงไข่เพิ่นว่า นี่หัวหอม ใบบักกูด ใบมะกรูด ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าใบบักกูด ใบบักกูดได้เอาไว้ใส่ตอนท้าย นี่พริกพริกโดด พริกโดดเอาไว้ใส่นี่นี่ขาดไม่ได้ครับ แกงอ่อมต้องมีตัวนี้เป็นตัวชูรสชูโรง นั่นก็คือใบแมงลัก ใบแมงลัก ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าผักอีโต้ครับนี่ผักอีโต้เด้อใส่ท้าย แกงอ่อมต้องมีผักอีโต้ครับ ส่วนผัก อ่าว่าเฮาสิอ่อมใส่หยังกะ มีหลากหลายผักหลากหลาย แต่มื้อนี้ผมสิอ่อมใส่บักฮุงครับ อ่อมใส่มะละกอนะครับ ตัวนี้ก็สิเอาไว้ใส่ท้ายปิดท้ายครับ มี ผักซี่ใบเลื่อยแล้วก็ ต้นหอมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกง นะครับ ก็จะใส่เกลือลงไปจักหน้อยหนึ่งครับ อันนี้เป็นเป็นในแบบของผมเด้อเป็นสูตรของผมครับ ก็จะมีสูรสนะครับใช้สูรส น้ำปลาครับ แล้วก็นี่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำปลาแดกครับแกงอ่อมตรงนี้น้ำปลาแดกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตำพริก เรียบร้อยแล้ว แหลกแล้วครับ พริกแห้ง หัวขิงไข่ หัวหอม ใส่เกลือจักหน่อยแห้งแล้ว ตั้งกระทะเลยครับเดี๋ยวเราจะมาคั่วเครื่องแกงก่อนโอ้มื้อนี้เป็นตาเผ็ดคักว่ะ จะกินได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ สีแดงสีแดงแจ๋น่าจะเผ็ดวันนี้ ก็ลองดู แล้วก็คั่ว คั่วให้เครื่องแกงเขา หอมๆก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม โอเคหอมแล้วครับ เดี๋ยวออกสักหน่อยกลัวจะเผ็ดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเติมใหม่เพราะว่าผมไม่ทานเผ็ดเนาะ เดี๋ยวค่อยเติมเพิ่ม อ่ะใส่เข้าไปครับ คือสูตรนี้ไม่มีไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับคงไม่ต้อง ไปตวงว่า อันนี้กี่กรัมกี่กรัมกี่กรัมหรอกครับมันอยู่ที่ รสชาติอยู่ที่ความชอบของเราครับ มาแล้วครับหอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วปกติเขาจะเติมน้ำล้างครกนะครับแต่วันนี้ดูแล้วพริก น่าจะเผ็ดผมก็เลยไม่ใช้น้ำล้างครกนะครับผมก็จะเติมน้ำลงไปเลยครับท่านผู้ชมครับ เติมน้ำลงไปเลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทภานะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาด อี พี ต่างๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับช่องพิมรดาสามหกห้านะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เรามีสองช่องนะครับช่องอธิภัทร นนทภาแล้วก็ช่องพิมรดาสามหกห้าครับท่านผู้ชมครับ เราปรุงเครื่องไว้ก่อนเลยนะครับ ก็จะใส่ชูรส ใส่ชูรสลงไป เหยาะน้ำปลาลงไปครับท่านผู้ชม น้ำปลา แล้วก็นี่ครับนางเอกของเราอีกอย่างนึงคือน้ำปลาร้าครับท่านผู้ชม ผมเป็นคนไม่ทานรสจัดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ ปรุงแบบกลางๆนะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็จะทำแจ่วอีกนะครับ ทำแจ่วไว้เผื่อว่า มันไม่พอดีเราก็จะได้จิ้มแจ่วลงไปด้วยครับท่านผู้ชมครับ ปกติแกงอ่อมจะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับแต่วันนี้ ผักเราค่อนข้างที่จะสุกยากนิดนึงนะครับมะละกอเนี่ยนะครับผมก็จะต้องใส่น้ำเยอะเพื่อที่จะเคี่ยวมะละกอนะครับ โอเคครับ ใส่มะละกอลงไปครับ มะละกอต้นนี้เป็นมะละกอพิเศษนะครับท่านผู้ชมครับท่านอยากทราบว่าพิเศษยังไงก็ย้อนกลับไปดูใน อี พี ก่อนๆนะครับ ว่ามะละกอต้นนี้ลูกมันดกจริงหรือเปล่า มะละกอต้นนี้หนึ่งต้นมีทั้งหมดแปดกิ่งครับท่านผู้ชมครับ มีทั้งหมดแปดกิ่งไปดูเคล็ดลับว่าทำอย่างไรให้ได้มะละกอหนึ่งต้นเนี่ยให้ออกได้กิ่งได้เยอะๆนะครับก็ย้อนกลับไปดูใน อี พี ก่อนๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งครับ รอให้มะละกอสุกครับ ครับท่านผู้ชมได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วใส่บัตรนี่ใส่ใส่ใส่ ใส่เข้าไปเลยครับที่เหลือเนี่ยใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยครับนี่นี่นี่สไตล์ผมก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ แกงอ่อมเขาก็จะต้องเป็นน้ำคลุกคลิกนะครับเป็นน้ำอุจุเขาวางสิมะแกงอ่อมเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเมนูวันนี้นำเสนอ แกงอ่อมซี่โครงหมูครับโอเคครับเสร็จแล้วครับมันแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ